สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ เป็นบ้านยกพื้นสูงนะคะ บ้านชั้นเดียวนะคะทุกท่านปล่อยใต้ถุนโล่งนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวาค่ะ ชั้นล่างนี่สามารถก่ออิฐนะคะ ล้อมทำเป็นบ้านสองชั้นได้นะคะทุกท่าน ไปตามสภาพนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ที่ดินถมสูงแล้วนะคะ เมื่อท่านซื้อท่านสามารถต่อเติมได้ตามสมควรเลยค่ะ ราคานี้นะคะ พร้อมโอนให้ฟรีค่ะทุกท่าน ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บ้านสไตล์บ้านสวนอยู่ใกล้โรงพยาบาล อำเภอคอนสารประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ห่างจากภูผาม่าน สอง กิโลเมตรค่ะ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ ส่วนด้านหน้าแปลงเป็นถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยว แต่มีความเป็นส่วนตัวค่ะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวา หกแสนแปดหมื่น บาท อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามรายนัดเข้าชมพื้นที่ ติดต่อโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ